ผู้ไม่ได้เอ่ยชื่อออกนามส่งสิ่งของมาให้ก็ขอโมทนาทุกคนหลวงพ่อเจ้าแม่ ญาติธรรม เป็นหลายๆ ผู้ไปผู้มาขอให้พี่น้องได้ มีความ สุขภาพแข็งแรง สาธุยมเด็กบุญหลายๆสาธุสาธุโมทนาบุญ โมทนาบุญยมเด็กในบุญหลายๆ กับแม่บ้าน ได้ยินข่าวว่าวันนี้พี่น้องบ้านกุดแชนเสียชีวิตเนาะยมพ่อเทวะ หาเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ อืมแม่ยายยศเพิ่นว่า อายุแปดสิบเอ็ดเนาะเพิ่นว่า เป็นอัมพาตมา สองสามปี ถึงข้าวถึงวาระ เนาะโยมพ่อโยมแม่ เราก็หนีไม่พ้นเหมือนกัน นะเราก็มาเตรียมตัวความพร้อมไว้ ได้อย่าประมาทในชีวิต นะ ทำความดีทำความเพียรให้มาก พระพุทธเจ้าว่าบุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรไง ความภาคเพียรเนี่ยเป็นทางพ้นทุกข์เป็นทางดับทุกข์ ให้ทำมากกว่าพูด ทำยังไงถึงเราจะทำมากกว่าพูด ได้บอกสอนเจ้าของสู่ห้องสุขคนว่าทางความพ้นทุกข์ดับทุกข์ก็คือความภาคเพียร ให้ทำมากกว่าพูดถ้าพูดมากกว่าทำมันจะไม่ได้ประโยชน์ พวกเขาจะต้อง ให้ทำมากกว่าพูด นะพูดให้น้อย นะกินให้น้อยนอนให้น้อยพอดีนั่นแหละ มันจึงจะได้เข้า เข้าทางธรรมเข้าสู่ทางธรรมเข้าสู่ทางพ้นทุกข์ ขันบ่ภาคเพียรมันก็บ่พ้นทุกข์ดับทุกข์ได้เด้ สิให้มันนอนอยู่ซื่อๆนี่สิกิเลสสิเบิดคู่ครบๆคือเป็นไปบ่ได้ พระพุทธเจ้าก็คือสิบ่เฮ็ด คันเฮาคิดนาว่าโอ้คนคนล่วงทุกข์ได้เพราะความภาคเพียรอย่างเงี้ย ทางพ้นทุกข์ทางดับทุกข์คือภาคเพียร ให้เฮ็ดหลายกว่าเว้าสินะสอนเจ้าของบอกเจ้าของดูๆว่าเฮาสิบ่เว้าหลาย ให้เฮ็ดมากทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัส เราจะพ้นทุกข์ได้ดับทุกข์ได้ก็อริยมรรคมีองค์แปดนี่แหละ ที่เราได้ยินได้ฟังกันเป็นประจำ เฮาสิบริสุทธิ์ด้วยปัญญา เรามีปัญญาจะทำให้จิตใจสงบได้ ฉะนั้นมนุษย์เนี่ยจะบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญาพระพุทธเจ้าท่านบอก ฉะนั้นเฮาสิต้องเดินตามทางนี้ เฮ็ดบ่ยาบ่เศร้า บ่บ่บ่มีท้อแท้ท้อถอย ปฏิบัติให้ได้หลายๆให้มากๆเจริญให้มากทำให้มาก คันเฮาบ่ทำความเพียร บ่มีบ่ฝึกสติบัดนี้ มันจะทำให้เราพ้นทุกข์ไม่ได้ ตัวสติเนี่ยคือเป็นตัวปฏิบัติ อ่าบ่แม่นว่านั่งโดนเดินโดนเด้ ทุกอิริยาบถเนี่ยคือต้องมีสติให้รู้สึกตัวอยู่ตลอด คันนั่งโดดบ่มีสติก็บ่เกิดประโยชน์เด้ ย่างโดดบ่มีสติก็บ่เกิดต้องให้มีสติแนบอยู่กับกาย อยู่กับใจเรานี่ให้มากๆรู้สึกตัวให้มากๆเพียรนั่นแหละความเพียร นะทางโลกเขานี่ เขา เขามีแต่มีแต่ความอยากอยู่ไม่หยุด ทางธรรมเรากินแค่อิ่มเนี่ยอย่างพวกเขามาไปว่าท่านเนี่ย มีน้อยมีมากมีอะไรก็กินด้วยกันอะไรอะไรกินแค่อิ่มให้พิจารณา อันนี้ทางธรรมเรากินแค่อิ่ม แต่ทางโลกกินต้องอร่อย บ่มองได้บ่อร่อยบ่กิน แม่นอยู่บ่ ร้านไหนบ่แซ่บเนี่ยหอยบ่แม่นล่ะ อืม เขาเบิ่งอาจารย์เบิ่งเอามาแล้วมาเบิ่งคลิปก็ขำๆรถปิกอัพคันนึงจอดถามร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนึง แม่ค้ามันว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้างหน้าเปิดบ่ว่าซั่นว่าเงียบมันไปบ่ทัน นะ แทนที่ที่มากินร้านเจ้าของถามไปไปถามร้านอื่น แม่ค้าแล้วก็ศูนย์ว่า ร้านข้างหน้าเปิดบ่ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นว่า ถามเป็นหยังบ่กินน้ำกู เนาะไม่ออกเนาะ อันนั้นทางโลกนี่กินต้องอร่อยเห็นบ่ อันทางธรรมเขากินแค่อิ่มปฏิสังขโย ทางโลกนี่นอนไม่ค่อยหลับ เป็นโรคประสาทกระซับกระส่าย คิดอยู่เบิดขึ้นผู้ลางคน ทางธรรมนี่นอนหลับสบาย แผ่เมตตาดิล่ะ การจะมีความสุขแผ่เมตตา ตลอดวันก็มีความสุขตลอดวัน ความสุขอีหลีอยู่ที่ความพอใจภาษาลีบุตรว่า ถ้าอะไรถ้าเรามีความพอใจทุกทุกวันตลอดวันก็มีความสุขตลอดวัน สำคัญว่าเราจะพอใจได้ยังไง มันต้องขึ้นอยู่กับความเข้าใจในความจริง มองโลกตามความเป็นจริงพุทธเจ้าคนบอก ให้เห็นตามความเป็นจริง แต่ถ้าเรามองโลกไม่เป็นตามความเป็นจริงมันสิหลอกกับของ ที่ยังความจริง แต่เกิดแก่เจ็บตายนี่ เราต้องมองโลกตามความเป็นจริง สัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรมมองให้เห็นว่ามันเป็นจริงอย่างซี่ อย่าหลอกเจ้าของ นะจะตัวเจ้าของ นะพระพุทธเจ้าจึงว่ามันจึงจะพ้นทุกข์มันจึงจะ หาวิธีออกจากทุกข์ได้ นะเราต้องต้องมีตรงนี้ให้ได้ นะให้เข้าใจเรื่องเหล่านี้ให้มาก อย่าได้หวั่นไหวเรื่องอะไร พวกเรามาปฏิบัติเพื่อไม่ให้หวั่นไหว บุญวาสนาบารมีแต่ละคนไม่เหมือนกัน พอเราต้องเข้าใจอย่าได้ไปเปรียบเทียบ ตัวเรากับคนอื่นมันไม่เหมือนกันจริงๆก็เรียกว่าบุญวาสนา เราจะบรรลุธรรม ได้เร็วได้ช้า มันก็ขึ้นบุญวาสนาที่ได้สั่งสมมาแต่ปางก่อนในอดีต ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โยมพ่อโยมแม่ แต่เราจะทำมากในปัจจุบันให้ได้เนี่ยปัจจุบัน ทำให้มันมากได้ มันบ่มีไก่มันมีมันบ่เป็นไก่มันเป็นมันบ่ได้ไก่มันได้ได้ ในชีวิตในยุคในในปัจจุบันนี้ ในเมื่อเราบุญน้อยเราก็เพิ่มบุญใช่ไหมล่ะ บุญไม่พอก็เพิ่มบุญเป็นบ่ บ่มีเงินก็หาเงินหนึ่งบ่มีธรรมก็หาธรรม ไม่มีทรัพย์เราก็ต้องแสวงหาทรัพย์ขยันทำมาหากินเก็บหอมรอมริบไม่ในทางโลก ทางธรรมเขาบ่มีธรรมเขาก็ต้องหาธรรม หาศีลหาธรรมหาอย่างไร หาที่ตัวเรานี่ อ้าวอยากมีศีลก็รักษาศีลนี่ล่ะศีลห้าศีลแปด ก็หูอยู่ตัวว่าเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นเป็นศีลใช่ไหมล่ะโยมพ่อโยมแม่ก็รู้ว่าศีลแต่ละข้อ เป็นยังไงทำไมจะไม่รู้เราได้ยินได้ฟังมาตลอด <coughs> อ้าวไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกามไม่พูดเท็จไม่ดื่มสุราเมรัยนี่เป็นศีลละ อันนั้น การบ่มีศีลก็เฮ็ดให้มีศีลได้ บ่มีธรรมก็ให้มีธรรมได้ความเมตตาเห็นไหม ความมีน้ำใจ ความให้อภัยอโหสิกรรมมีธรรมในใจควบคู่กันไปทั้งศีลทั้งธรรมควบคู่กัน นะถ้าเรามีเมตตา มันก็จะทำให้เรา มีศีลได้บริสุทธิ์มีศีลได้ไม่ยากแล้วก็มีธรรมด้วย มีศีลแล้วก็มีธรรมนำมีจิตใจที่ดีงาม มีรู้จักเสียสละแบ่งปันบ่เห็นแก่ตัวให้อภัยอโหสิกรรมอย่างเงี้ย มีธรรมในใจ นะทั้งมีทั้งศีลมีทั้งธรรมประจำใจ นะสูงต่ำไม่ใช่อยู่ที่ยศที่ตำแหน่ง มันอยู่ที่นี่การกระทำเนี่ย คนที่คนที่มี นะความดี ความดีเนี่ยบางทีไม่ต้องไปมียศสูงๆก็ได้ไม่ต้องมีตำแหน่งสูงๆไม่ต้องมีทรัพย์มากๆนะมันอยู่ที่การกระทำเนี่ยว่า อันนั้นสำคัญมากๆเราจะทำยังไงถึงจะให้เรา มีความดีมีความ สุขสงบร่มเย็นได้นะอยู่ตามที่เราอยู่เป็นที่นะยอมรับในสภาพปัจจุบันนี่นะ พอใจพอใจเจ้าของ นะพอใจที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์พอใจที่เราได้มาปฏิบัติ พอใจที่เรามาได้สั่งสมบุญ บุญกุศลมาจากไหนก็มาจากทานศีลภาวนาที่แหละที่เราได้ยินได้ฟังนี่แหละ ก็เกิดเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีของเรา ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ สติปัญญา รู้เท่าเอาทัน นะเฮาสิได้บรรลุธรรมชาตินี้ ขึ้นอยู่บุญบารมีของเฮา ปัจจุบันนำโดยเฉพาะปัจจุบันนี่แหละสำคัญ บุญหลายปานใดก็เฮาบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้ต่อเด้ ถามว่าพระพุทธเจ้าเป็นชาติสุดท้ายนี่ ให้นอนรอมันตรัสรู้ได้อยู่บ่ มันคงไม่ได้อย่าพ่อแม่มันก็ต้องเพิ่มเพียรอีก เหมือนเวลามันจะตรัสรู้ก็เหลืออีกตักน้ำอีกขันนึง นะองค์มันมันสั่งสมมาแล้วแต่ว่าชาติสุดท้ายก็ต้องตักน้ำอีกใช้อีกขันนึงก็สิเต็ม ตักมาแล้วหลายชาติแล้ว เหลืออีกขันเดียวจังซี่ จังสมว่าชาตินี้ชาติก็เราก็ต้องมาตักอีกชาตินี้ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทุกรูปก็ต้องมาเพิ่มแต่ว่ามาเพิ่มบุญ บารมี ทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญามาเพิ่มมาเพียร มามีความอุตสาหะภาคเพียร ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม ให้ได้รับ มรรคผลในชาติปัจจุบัน พวกเฮาก็เฮ็ดจั่งใดว่าสิให้มันได้เป็นพระโสดาบันชาตินี้ นะปฏิบัติให้มันได้ชาตินี้เป็นชาติ ที่เรามีโอกาสมีเวลาละคันบ่ได้ชาตินี้นี่ชาติหน้าจักสิได้บ่ได้อาตมาว่า จักสิพ้อแบบนี้บ่จักสิได้แบบนี้บ่จักสิได้มีโอกาส จักสิบ่เนี่ยคันเฮาชวดโอกาสชาตินี้แล้ว ชาติหน้านี่อาจสิบ่มีโอกาสแบบนี้ก็ได้เด้ โยมพ่อโยมแม่ คันเฮาบ่บ่สนใจเรื่องเหล่านี้ ชาติหน้าก็จักสิเป็นจั่งใดแล้วบาดนี้ สิพ้อหมู่ดีคณะดีกัลยาณมิตรที่ดีครูบาอาจารย์ที่ดี อาจสิบ่ได้พ้อแบบนี้ก็ได้ อาจสิตกอับอาจสิอับจนอาจสิบ่ได้ก็ได้ คันเฮาบ่สนใจตรงนี้ ชาตินี้เป็นชาติที่ดีที่สุดละประเสริฐที่สุดละ ที่เราจะปฏิบัติได้มรรคได้ผล ทำคำสอนพระพุทธเจ้าสมบูรณ์แบบละ อดีตอนาคต ให้เรารู้เท่าทัน วางอดีตวางอนาคตได้ไม่ ยึดในปัจจุบันทำดีปัจจุบันแต่ก็ไม่ยึดในปัจจุบัน ทำความเข้าใจในธรรมะคำสอนพระเจ้าให้มาก ทางพ้นทุกข์ทางดับทุกข์เป็นยังไง มรรคมีองค์แปด มีสติให้มาก ปฏิบัติธรรมสติปัฏฐานสี่ พระพุทธเจ้าว่าเป็นเป็นทางอันเอก เป็นทางพ้นทุกข์ ขันผู้ปฏิบัติขันมีบุญบารมีใดพระพุทธเจ้าว่าขันผู้ใดเจริญสติปัฏฐานสี่ได้สมบูรณ์บริบูรณ์ อย่างเร็วก็เจ็ดมือบรรลุอรหันต์อย่าง นานอย่างกลางก็เจ็ดเดือนอย่างช้าเจ็ดปี ลองลดลงมาลดลงมาตามบุญบารมี ขันเจริญเนี่ยเจริญสติ ปัฏฐานสี่อยู่ต่อเนื่อง มีสติอยู่ในกาย ได้เห็นกายเดินเคลื่อนไหวอย่างต่างๆดูอาการการ กายของเรา เดินยืนเดินนั่งนอนดูร่างกาย มีอะไรอาการสามสิบสองผมขนเล็บฟันหนังนี่ มีสติหรือลมหายใจเข้าออกด้วยนี่มีสติอยู่ในกาย มีสติอยู่ในเวทนาบัดนี้ สังห้อมซ่อมเบิ่งความสุขความทุกข์ความเฉยๆแต่ละมื้อเนี่ยมีสติอยู่ตรงนี้ อยู่กายแล้วก็มาอยู่ความรู้สึกในเวทนา มีสติอยู่ในจิตได้จิตมันคิดโลภโกรธหลงมันคิดดีคิดบ่ดีมันสุขมันทุกข์ให้ดูตรงนี้ ให้สังเกตเบิ่ง มีสติอยู่กับธรรมบัดนี้ เห็นบ่ธรรมเห็นบ่ทุกข์เห็นบ่เหตุให้เกิดทุกข์เห็นบ่ความดับทุกข์เห็นข้อปฏิบัติบ่ทุกข์เนี่ย มีสติอยู่ในธรรม พิจารณา อยู่เนืองๆพิจารณา ขันผู้ใดมีสติ อยู่ในที่ ในทั้งสี่นี่ ถ้าบุญบารมีแก่กล้าเจ็ดวัน อย่าง กลางเจ็ดเดือนอย่างช้าเจ็ดปี ฝึกดีๆโยมพ่อโยมแม่เฮาสิได้บรรลุธรรม บ่ขันใดก็ขันหนึ่งในบรรดาสี่ขัน เป็นโสดาบันสกิทาอนาคาอรหันต์ก็ได้ ขึ้นอยู่กับสติอย่างว่าเนาะสติสำคัญอย่างว่าเนาะเป็น เครื่องเป็น เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าเครื่องรางของขลังสติ ให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับกายเวทนาจิตกับธรรม พอเข้ากับมาฝึกกันแต่ผู้ใดมีสติอยู่กับลมหายใจอยู่กับกาย อยู่กับความรู้สึกอยู่กับความอารมณ์ต่างๆที่มันคิดบ่ดีบ่รู้ บ่งามคิดเศร้าหมองอะไรต่างๆให้รู้เท่าทันมัน ให้เห็นธรรมให้เห็นทุกข์ เกิดมาเป็นทุกข์บ่ถามเจ้าของ โรคภัยไข้เจ็บ เป็นจั่งใดทุกข์บ่ แก่เป็นทุกข์บ่เจ็บเป็นทุกข์บ่ตายเป็นทุกข์ไหมอย่างเงี้ย ให้เรามาพิจารณาให้มันเห็นน่ะนะ ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ใครมีสติอยู่ทั้งสี่อย่างนี้ ทุกวันทุกวัน เราก็จะได้ ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันเป็นพระสกิทาเป็นพระอนาคาอรหันต์กันได้เด้ โยมพ่อโยมแม่ แต่นั้นพวกเขาสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้สิได้สิได้เข้าใจเรื่องนี้ก็ค่อยๆสำคัญก็คืออย่าขาดสติอย่าลืมสติ ขาดยังขาดได้แต่ว่าอย่าขาดสติ ทุกลมหายใจเข้าออกทุกอิริยาบถรู้สึกตัวภาคเพียร ให้เห็นตามความเป็นจริงให้จิตของเราเนี่ยมัน มันรู้เห็นตามความเป็นจริง เห็นความจริงที่พระเจ้าสอนให้เราวาง วางได้ทุกอย่าง ว่างได้ทุกอย่าง ความว่างความวางความว่างเนี่ยบ่แม่นว่าบ่ได้คิดนึกอีหยังเด้ ก็คิดนึกอยู่คือเก่านั่นล่ะโยมพ่อโยมแม่ แต่มันไม่มีอุปทานบ่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราของเรานั่นนะ อาการของขันธ์ห้ามันก็ทำงาน คิดนึกคือเก่าพฤติกรรมต่างๆแต่ว่ามันไม่เข้าไป ไปว่าเป็นเราเป็นของเราบ่ไปยึดมั่นถือมั่นคือเก่าน่ะนะมันเสยมันว่างได้ อาการต่างๆมันก็คิดนึกไปมันมีสติรู้มันบ่ไปยึดมั่นว่าเป็นตัวเราของเราเป็นธรรมดาของขันธ์ มันรู้เข้าใจว่าขันธ์ มันปรุงมันแต่งก็รู้ทันมันบ่ไปไปบ่ไปเขาว่าเป็นตัวเราของเรา การที่ว่างก็ว่างจากตรงนี้ ว่างจากอุปาทาน ว่างจากความยึดมั่นถือมั่น อันนั้นสติตัวนี้เข้าไปเห็น เข้าไปเห็นตามว่าความเป็นจริง ขันธ์มันทำงานขันธ์มันทำหน้าที่ คิดปรุงแต่งมันก็ทำหน้าที่ของมันสัญญาความจำมันก็ทำหน้าที่ของมันความ รู้สึกสุขทุกข์มันก็ทำหน้าที่ของมันเวทนา นะ วิญญาณมันก็รับรู้เนี่ยให้เฮารู้เท่าทันบ่ไปยึดมั่นถือมั่นทุกอย่างหมายถึงว่า ไม่ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้าพระพุทธเจ้ายังบอก นั่นนะเฮาบ่ ไปยึดมั่นถือมั่นมันบ่สงบบ่อยากให้มันสงบเห็นบ่ เฮาบ่มีสติรู้เฉยรู้ว่าง มันสงบกับเข้าใจในความสงบไปติดมันนี่ พอมันออกจากความสงบแล้วบ่ทุกข์มันบ่ยึดเห็นบ่ นี่พระพุทธองค์จึงบอกว่าไม่ให้ไปยึดมั่นถือมั่น ทุกอาการ นะให้มีสติปัญญา นั่นเราอยากจะให้บริสุทธิ์ก็ต้องมีสติปัญญา ตรงนี้สิดับทุกข์ได้ก็ตรงนี้ นะเพราะเขาจะต้องเข้าใจ นะให้ให้เห็นตามความเป็นจริงให้มีสติปัญญาเรื่องเหล่านี้มากๆจะได้ไม่เป็นทุกข์อันมันทุกข์เนี่ยเพราะมันบ่มีสติปัญญาตรงนี้เด้ ยึดมั่นถือมั่นปรุงแต่งหลงไปตามความคิด สารพัดแต่มันจะเกิดมันจะเกิดแต่พระเฮาทุกข์นี่ในส่วนมากสังเกตเบิ่งบ่ ไม่ว่าญาติโยมพระสงฆ์ถ้าเราคิดให้เป็นคิดให้ถูกวิธีคิดให้มีระเบียบ คิดให้มีเหตุผลคิดปลุกเร้าการกุศล คิดนั่งสมาธิคิดเดินจงกรม คิด เมตตาคิดให้อภัยอโหสิกรรมคิดศึกษาธรรมะคิดสวดสาธยาย ลองคิดให้เป็นดิทำไมจะไม่มีความสุข เหตุให้เกิดทุกข์ก็เหตุที่มันคิดไม่เป็น มันทำไม่เป็นมันพูดไม่เป็นมันเลยเกิดทุกข์ ขันเหตุมัน เหตุแห่งความสุขก็คิดให้เป็นพูดให้เป็นทำให้เป็น เอาเราลองคิดที่อาตมาว่าดูดิโยมพ่อโยมแม่พระสงฆ์พวกเราลองภาคเพียรเดี๋ยวเดินจงกรมมีสติดูลมหายใจบ่ปล่อยจิตปล่อยใจให้ปรุงแต่งบ่ไปเพลิดเพลินในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อะไรต่างๆมันสิทุกข์ได้อยู่บ่คันเฮา เฮาคุมกายคุมวาจาคุมใจได้ คันเฮาคุมบ่ได้มันก็ทุกข์นะบัดนี้ส่วนมากจิตเฮาสิไหลลงต่ำแล้ว นะ นั้นเราจะคุมเป็นผู้กำหนดการกระทำของตนเอง คันกำหนดกายวาจาใจควบคุมกายวาจาใจได้ก็เหมือนว่าควบคุมกรรมของตนเองได้ กรรมมาจากไสก็มาจากพฤติกรรมการกระทำของเรา ทางกายวาจาใจ ใช่ไหมล่ะโยมพ่อโยมแม่บัดนี้เฮาควบคุมกายวาจาใจได้ก็ถือว่าควบคุมกรรมได้ เสียให้เป็นกรรมดีกรรมบ่ดีอยู่ตัวนี้อยู่ที่การควบคุมนี้ ควบคุมการแสดง เห็นไหม ผู้กำกับ เห็นเคยเห็นมีหนังมีละครเนี่ยมันมีผู้กำกับด้วย พระเอกนางเอกอะ เฮ็ดไปตามบทที่ผู้กำกับสั่ง บอกให้ให้ก็ให้ บอกให้หัวก็หัวบอกผู้กำกับสั่ง บอกให้ยิ้มก็ยิ้ม บอกให้สั่งก็สั่งอ้าวตัวอิจฉาก็มึงเฮ็ดจังไดให้เฮ็ดคนสั่ง หาวิธีเฮ็ดให้คนสั่ง <laughs> ตัวโกง ตัวพระเอกตัวนางเอกเฮ็ดให้คนฮัก ทำยังไงให้คนรัก เนี่ยเขากำกับ พวก ตัวละครพวกดาราก็เป็นตัวนักแสดงตามคำผู้กำกับ นะเฮาเดี๋ยวบัดนี้ เฮาก็จิตเฮาสิกำกับได้บ่บัดนี้ จะควบคุมการแสดงของตนเองได้ไหมการแสดงออกทางกายทางวาจาทางใจ เฮาสิกำกับได้บ่ เนี่ยขึ้นอยู่กับเฮา มีสติพอบ่สิกำกับ ควบคุมกายวาจาใจของเรา ให้มันดี เฮาสิเป็นตัวร้ายเฮาสิเป็นตัวโกงบัดนี้ นะถ้าพูดดีๆก็จะเป็นพระเอกเป็นนางเอก การว่าบ่ดีก็จะเป็นตัวโกง คิดบ่ดีก็จะเป็นตัวโกง ทำไม่ดีก็เป็นตัวโกงหมดบัดนี้อยากเป็นพระเอกนางเอกอะ ก็เว้าดีๆคิดดีๆจ้า ครับ จ้า ครับ <laughs> เฮ็ดเป็นอยู่บ่เฮ็ดเสียงคือพระเอก เสียงคือนางเอก <laughs> เฮ็ดเป็นแต่เสียงตัวโกง อีห่า <laughs> เนาะมันเป็นยากอีหยัง เฮาก็เฮ็ดเป็นคือกัน เฮาก็เป็นนักแสดงคือกันเด้อ แสดงเป็นเบิดซุแนวนี่เนาะเฮามาเป็นโลกมนุษย์ แสดงเป็นพ่อแสดงเป็นแม่แสดงเป็นลูกแสดงเป็นพี่เป็นน้องเป็นผัวเป็นเมีย นั่นน่ะแต่ละคนมีหน้าที่จะบ่จักหน้าที่ ไปพ่อไปพ่อลูกก็ว่าเป็นพ่อไปพ่อพ่อก็ว่าเป็นลูกมัน ไปพ่อเมียก็เขาก็เป็นสามีบ่ ไปพ่อสามีก็ว่าเป็นภรรยา นะ เป็นพี่เป็นปู่เป็นน้า สมมุติกัน ในทางโลก อยู่ด้วยสมมุตินี่ก็ว่าสมมุติสัจจะ นะเราสมมุติ แต่ก็เป็นสมมุติสัจจะแต่เราจะต้อง ให้มันอยู่เหนือสมมุติ คืออยู่เหนือสมมุติสมมุติเขาก็เข้าใจในสมมุติแต่อย่าให้ติดสมมุติ ดาเป็นลูกเป็นผัวเป็นเมียเป็นอีหยังกับสมมุติสัจจะ แต่เรามาต้องมี ปัญญาให้มันอยู่เหนือ สมมุติให้ได้ให้มันวิมุตติ ให้มันว่างให้มันบ่มีตัวตนให้มันเข้าใจทุกซุมนี่นำ เข้าใจทั้งวิมุตติเข้าใจทั้งสมมุติ เฮาอยู่กับโลกได้ใครว่ารู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง สมมุติก็เพื่อจะทำให้โลกมันน่าให้มันอยู่ในกฎในเกณฑ์ อยู่ในตามสมมุติ แต่สำหรับอยู่นอกสมมุติ อยู่เหนือสมมุติคือวิมุตติหนึ่งสำหรับผู้ที่มีปัญญา ผู้ที่มีความเข้าใจในความจริงในสัจธรรมเท่านั้นเด้ คนที่สิอยู่เหนือสมมุติใดคนนั้นต้องมีสติปัญญา เห็นตามความเป็นจริงก็เห็นนี่แหละความจริงเนี่ยเกิดแก่เจ็บตาย เห็นสังขารเนี่ยไม่เที่ยง เห็นสังขารเนี่ยเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เฮาสิละได้บ่ตัววิจิกิจฉา ตัวความว่าเป็นเราของเราเนี่ยก็สิอยู่เหนือสมมุติ นะส่วนส่วนมากคนทั้งโลกก็เขามายึดติดว่าเป็นเราของเรา เขามองเห็นว่าเป็นอัตตาเป็นตัวตนใครด่าใครว่าใครกลั่นแกล้งอิจฉาก็ยึดมั่นถือมั่นเป็นทุกข์ ใครยกย่องสรรเสริญก็เป็นสู้กันนะมันติดเนี่ยบ่ ติดไฟใดไฟหนึ่ง ยึดมั่นถือมั่นเป็นอากินเป็นธรรมดา เข้ามาปฏิบัติเพื่อละตรงนี้นี่โยมพ่อโยมแม่ให้เข้าใจตรงนี้ ทางญาติโยมพระสงฆ์ คันเฮาบ่เข้าใจว่าตัวสักกายะ ตัวว่าเป็นตัวเราของเราละยังละไม่ได้ เฮาก็แกะออกบ่ได้เด้ความเป็นปุถุชนเนี่ยมันแกะยากคือหยังเด้มันแน่นมันหนาคือหยังเด้ มันว่างมันป่งมันยึดมันติดอยู่บ่รู้บ่แม่นแต่ศาสตร์นี่เด้ มันหลายศาสตร์ สิมาบอกว่าบ่แม่นของเฮา ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันสิยอมรับได้อยู่บ่คันบ่ใส่ใจตั้งใจดี คันผู้ใดบ่มีสติสมบูรณ์บ่มีสติดี ทำไม่ได้ง่ายๆเนี่ยโยมพ่อโยมแม่มันยากมาก นอกจากว่าคนนั้นจะเรียนรู้ได้ปฏิบัติแล้วเข้าใจ นะให้พี่น้องได้ ได้พยายามที่จะฝึก เจริญสติเจริญ